I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องผู้บ่าวทองใบยูทูบเบอร์ครับผมยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ครับผมสำหรับคลิปนี้มาทำบุญกันครับทำบุญกับแม่ชีผ้าไหมไปแจกน้ำทำบุญกันครับ ไปดูคลิปกันเลยครับว่าจะเป็นจังไดเนาะครับเนาะไปดูคลิปกันเลยครับ มาทำบุญกันครับคลิปนี้ครับผม
เอาผู้ใดจับเลยสดอ่ะแซ่บ่
โทรศัพท์ต้นมีไวรัส
ไว้แล้วก็กดออกด้วยกดเครื่องหมายออกนะ
อันบุญทานการกุศลควรทำเถิดเราตายเกิดชาติไหนไหนไม่หมองสี รูปจะสวยรอยทรัพย์ปัญญามี เป็นคนดีพร้อมได้ทั้งกายใจ มาต่อกับไลฟ์สดของแม่ชีไลฟ์สดของแม่ชี
สิยืนนี่หมองน้ำล่ะ
ตอนนี้กำลังขนน้ำขอบคุณผู้เข้ามาชมนะคะภารกิจบุญวันนี้เนาะค่ะ อิ่มบุญสุขใจ นี่แหละเพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกพี่น้องเอ้ยมันบ่แหกเครื่องใดคือไม้ดอกพากลางคือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มเบิดแล้วบ่ค่ะอยู่รถตู้อันบ่ไปอิ่มท้องเขานั่นเพิ่นผู้บ่กินได้แล้วได้แล้ว <laughs> วันนี้สะพานบุญทัวร์ <laughs> นำขนน้ำดื่มมาภาพนิ่งๆนะคะภาพนิ่งๆก็ได้ตอนหิวนะภาพนิ่งตอนหิวน้ำ50 โลนะคะหรือว่า50แพ็ค1,000 กว่าบาทเนาะค่ะ1,000 กว่าบาทพี่เชษฐ์สาธุครับแล้วก็พร้อมเครื่องดื่มอยู่ใส่ละแพ่เครื่องดื่มมีกาแฟมีโสมนะคะแล้วก็ มีหลายอย่างโอ้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอันนี้กาแฟอันนี้โสม อันนี้เมล็ดทานตะวัน มีโสมมีปัจจัยพร้อมนะคะมีปัจจัย มีปัจจัย เพราะว่าเพิ่นสิ
ตัดบ่
เทพื้นเนาะค่ะขอบคุณผู้เข้ามาชมนะคะตอนนี้กำลังไลฟ์ ในเฟซแม่ชี ผ้าไหม มหาคำตันโอ้ ออกกำลังกายนี่แหละเอาบุญกุศลนำกัน เพิ่นว่าบุญกุศลสร้างน้ำห้อยสุบัติยางพี่น้องผู้ใดเฮ็ดก็ได้ผู้ใดบ่เฮ็ดก็ได้เพิ่นว่าขอบคุณทั้ง6ท่าน7ท่าน8ท่านนะคะที่เข้ามาชม ผู้ใดเฮ็ดก็ได้เฮ็ดหยังเพิ่นว่าเฮ็ดดีก็ได้ดีเนาะเฮ็ดบ่ดีก็ได้บ่ดี มื้อนี้เอาน้ำมาถวายป้าตะอันซ่อนค่ะพี่น้อง
ว่าไม่ใช่หรอก
ขอบคุณทั้ง7ท่านนะคะที่เข้ามาชมอันนี้เจ้าอาวาสนะคะเว้าน้ำเพิ่นอยู่บ่
นี่แหละศรัทธาญาติโยม
กล้องชี้ชัดๆเว้าเลย
บุญกุศล ที่ศรัทธาญาติโยมได้ร่วมกันบริจาคปัจจัยไม่ว่าจะเป็นคุณโยมกมลนิตธมมาที่ขาดไม่ได้
จ้า
ถวายน้ำดื่มกับพระอาจารย์ 2,000 บาทนี่แหละพระอาจารย์ก็ได้ แบ่งไปถวาย2 วัดวันนั้นก็ไปถวายที่วัดป่าพุทธนิกายหลวงปู่ใหญ่สวัสดิ์ วัดที่2ก็วัดป่าคำตองลองนี่ก็คือที่นี่50
จ้า
แพ็ค นี่แหละ คุณโยมกมลนิตเป็นบุญบารมีของคุณโยมนะพระอาจารย์ขอให้คุณโยม รับบุญร่วมกับพระอาจารย์นะ
สาธุ <laughs> พระอาจารย์พิสุทธิ์นะคะขอบคุณทั้ง7ท่าน8ท่าน9ท่าน10ท่านนะคะที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กล้องนี่นะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นำ
หันมาค่ะหันมาค่ะ ถ่ายเพื่อไว้ พี่ค่ะกล้องพี่ค่ะมองกล้อง นี้ค่ะมองกล้องนี้ค่ะ
เวลาจะพูดเอาภาพใส่จะงามยืนใกล้ๆกันภาพเดียวกับมีเห็นมีภาพคู่นะมันมีภาพเดียวนะ เวลาเขาลงเฟซลงโพสต์น่ะ เขียนขอความลงโพสต์
เดี๋ยวคือนี่น้ำกัน
นีรนุชโพทองสาธุค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะบอมโลโต้ปั่นไปหอบไป สาธุ อันนี้ สาธุสาธุ นี่แหละการสร้างบุญบารมีนะคะ วีระเดช สาธุ ที่เข้ามาชม กับบรรยากาศ ค่ะ กับบรรยากาศนะคะอันนี้หลวงปู่อุดม เจ้าอาวาสวัดคำตองหล่องตำบลหนองหมี อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร อันนี้เฟซของแม่ชีนะคะเฟซของแม่ชีผ้าไหม วีระเดชสาธุครับขอบคุณผู้มาคอมเมนต์นะคะผู้มาอนุโมทนาบุญก็ได้บุญนำกันพี่น้องสามารถมึงไล่สดได้ย้อนหลังเนาะค่ะแม่ชีก็สิอัดไว้นี่อันนี้น้องแพรวา สาธุ สาธุอันนี้น้องแพรวา
ผู้ใดผู้น้องผู้มัน
อีกผู้นึงบ่ได้มาค่ะอีกผู้ อันนี้ผู้เอื้อยค่ะ
เอ้ย
เอื้อยค่ะเอื้อยลูกสาวผู้แรกหนู
โอ้ลูกสาวเพื่อนมั้ย
ลูกสาวผู้ใหญ่หนูค่ะ
โอ้จะคนหมุนเจียงเอง
สองค่ะผู้ที่บวชเป็นลูกสาวหลาค่ะ
โอ้ผู้บวช
ค่ะ นี่ผู้ใหญ่
อันนี้มันก็เป็นผู้พ่อแม่อย่างนี้อย่างที่อยากให้ผู้ไปเรื่อยไปเรื่อยเนาะ
แม่เอาไปผุด
ต่อ
เดี๋ยว
ต่อเห็น
ยังล่ะ
เป็นอย่างนี้เขาให้อย่างว่า
โอ้นี่บ่
มันอยู่อย่าง
อันนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดใบยาวนะคะพระอาจารย์พิสุทธิ์
กูมือผู้เรา
สุทธจิตโต
กูมือ
ต่อที่เรียนนี่เป็นเรื่อง
อันนี้พระมหาคำตัน
กำหนดเหลือต่อเนาะ
เรียนอยู่หน้านี่
นี่บ่
ที่เรียนเลย
ทำไมนี่ ฟังไม่
เอาอยู่หันอยู่หันที่เสียเดี๋ยวมันดี
เล่มรถบ่ค่ะ เอกสารรถ
โอ้เดือนนี้
อะไรถือ
มีของมา
ไล่สดแม่
วันที่ มีนาคม 64
นี่นะ
9
เมื่อไหร่
เอา
มิถุนา
มันก็มันมาเดือนมิถุนายนนี่แหละมันมาเดือนนี้
ว่าเดือนนี้
เดือนนี้มันมา
ตาผมบ่เห็นหู
อะไร
เดี๋ยว
โอ้มันสั่น
ใส่ซองให้ผู้เฒ่าผู้เดียว
ประเคน
เดี๋ยวได้ผู้เดียวนะ
ผู้เดียวรับผู้เดียว ขาหนู สิบ่สิรับบุญยามใดไปแต่จังซี่บ่ขาไหมคัดเลย
เมื่อก็ไปจังหวัดกาญบุรีอีกสิ
วันที่15จังว่าไปแจก
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวกับเอื้อนเดี๋ยวเอื้อนเดี๋ยวพอเนี่ยไปน้ำไปซอยไปน้ำเนี่ยไปซอยไหนให้ซอยไปหนัง
ลุกไป
เอามาถวายใช่ไหมเอามาถวาย หลวงปู่แผ่นเดียวนอกนั้นทุกสิ่งงาน
สาธุ
ได้หลาย
อายุมากล่ะเอ้ยลูกให้หลานให้บุญน้ำลูกที่ได้ท้อง หลานเอ้ยเกิดมาใหญ่ๆ
นี่ให้ผู้ชมเย็น อาจารย์ก็จะร่วมพวงอาจารย์การที่เราน้องทุกคนสุขสงสาร เรื่องบริวารพระราชสู่รัฐปัญหาที่มีการสอนก่อนที่เขาจะสำเร็จตามความปรารถนา ทุกท่านทุกประการเถิด
สาธุ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิทิตังตังสุขังสุขเมวะสุวิสัตตุ เตริตุสังกัปปาเป็นโทมนะโดยทามณิโสติระโสยะถา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต เป็นได้หมดเลย ยาว
สาธุ
ยาวยาว
สาธุพอดีพองามนะปู่
แม่จะพูดหายบ้านหาย
ใจเบิกบาน
คำว่าเอิดยาเห็นนี่ยาพอคำว่าบ่มียาเห็น
จ้าสา
ไปพอ
นึกหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาเราเนาะปู่เนาะ
ทองเลยว่า ไหลมากระดาษพุทธาไหลมากเกินกินลูกบกกินใหญ่บกตรงนี้ลงไหลมากจะได้เรียก กินบกตรงนี้ลง ปรารถนาอะไรก็ได้สมความปรารถนายายเจ็บยาไข่
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวทองใบยูทูบเบอร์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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ด้วยนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชม ขอบคุณมากๆครับผม